อลิส สวัสดีจ้าพี่น้องก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง อลิสชื่ออันนี้มา
ฟิลิป สวัสดีพี่น้องก่อน ฟิลิป ฟิลิป สวัสดีพี่น้องก่อน
อันนี้มัน
สวัสดีค่ะแม่
สวย
สวัสดีครับก่อน ยกมือขึ้น ยกมือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
มากินข้าวนำกัน
กินข้าวกัน
เย้ย นี่ครับ นึ่งปูนะครับเด้อ นึ่งไข่ นึ่งหอย น้ำจิ้มแซ่บๆ สูตรแม่บ้าน นึ่งกุ้ง สลัดนะครับเนาะ
มีปูข้าวไหมครับ
สวัสดีพี่น้องก่อนเร็ว ฟิลิปเร็ว
สวัสดีครับ
อลิส
อู้ เอลิอู้พี่น้อง
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน โน่นโน่น เสียโบแล้ว เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวปะปี้ทายแล้ว ปะปี้ทายแล้วนั่นแหละ ปะปี้ก็สวัสดีพี่น้องแล้ว
สวัสดีแล้ว
Allez, commence, Alice.
เอาเนี่ย
Ah, ça pique.
นี่ครับ กับข้าวเยอะแยะแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลยครับเด้อ กินมื้อนี้ มื้ออื่นมันกินจัดหนักครับมื้ออื่น มื้อนี้จัดเบาๆ ก่อนพี่น้อง <laughs> จัดเบาๆ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะ เนี่ย อัปเดตสวัสดีพี่น้อง อัปเดต
Dis bonjour.
Bonjour สวัสดีครับ
เออ ฝากอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ เออ อลิส อลิสมาฝากมา
Viens, viens à côté de papa.
นี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มาแม่นุ่มมานั่งอยู่เนี่ย กินแม่ มื้อนี้กินครอบครัวก่อนครับ มื้อนี้ มื้ออื่นค่อย มื้ออื่นยูทูบเบอร์สิริพรชัยภูมิ โอ้ สิริพรฝรั่งเศสกับลูกสาว ญาติพี่น้องยังมามื้ออื่นครับ มื้อนี้เลยจัดให้ครอบ กินครอบครัวให้ของก่อนพี่น้อง จะเปิด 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 ปะปีเปิด อันนั้นปะปีถ่ายคลิปอยู่ ปะปีถ่ายคลิปอยู่ พี่น้องเบิ่งเนาะ เห็นอลิสตรงนี้อลิสไหม เอากระดาษลองดูเอากระดาษลองดู
Ouais, c'est bon, allez, c'est là.
นั่นเด้อลิสไหม
Allez.
เอ้ยสิ
Si, pas t'es là.
เด้อลิสไหม
Attends, voilà.
อลิสเด้อย่ามาพี่ อย่ามาพี่นี่
Non, non, c'est bon.
ไปอาซื้อก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ไปหา
เนี่ยว่าเสียบงแล้วเสียบงแล้วเห็นแล้วเห็นอลิสแล้วนะอลิสแล้ว
Allez, des beaux gens.
ดีสวัสดีก็พี่นะเอามาสวัสดีพี่น้องพี่น้องที่บ้านที่เห็น ฝากอะไรจ๊ะ ว้าแล้วว่าโอ้เก่งมากพี่ลิฟดี พี่ลิฟดีดิ
ใช่ครับพี่น้อง
กดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้พ่อใหญ่ซี
บ๊ายบาย
โดยบ๊ายบาย
ฟ้องเป็น
ไปบ้านเกิด
เอาอีกบุกู
ผู้ใดที่มานั่งแกงให้ตัวไว้
มื้อนี้กินในครอบครัวกันพี่น้อง ใครภาพไก่ก็เห็นพี่น้องเหรอ แม่บ้านกำลังต้มขนมจีนอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ สุขสันต์วันแฟต
แค่ลูก
เออแซ่บไหม
เอาแตงโมป่ะ
ไง
พ่อเอาแตงโม
แม่นน่ะ
Non, ouais, c'est ça, non, c'est ok. C'est elle, il est dans le
น้องวันนี้กินแตงเก่งมาก กินผักเก่ง
พี่รีบเอาแตงบ่
เออ กินผัก
C'est bien ça?
ไป กินหอยแอมเบอร์ป่ะ
มื้ออื่นยังจัดเมนูหนักเลยพี่น้องมื้อนี้
กินแล้วมาลง
เรียกน้ำย่อยก่อนพี่น้อง
ไม่ตกแล้วเนาะ ดูสินะ
มาแล้วครับเด้อ
ไปฟ้อง
คือเอาลูกปูซอสกันซะดิ ว่ามันคุยซอสแบบเพิ่นค่ะ เอออีหลีอีหลี
เออ
หวาน
Maman, t'es au côté de derrière.
ฟิลิป
มาเอิ้นมามีมา
ไม่อยาก
อันนี้ตัวปัด
เนี่ยเอื้อเ
Pas
ตัว น้องพ่อ น้องพ่อเหรอ
Maman, t'es tout ça.
ไม่ต่อ
นุ่มเอาไปแล้วเดี๋ยวผมพอ
มองมาเหรอ
เอาเลยเอาเชียวเท่าไหร่
มามั่ง
ใช่ไหมแม่ เอาให้เราใส่จานแล้วแบบ
ตัวเลย
เดี๋ยวพ่อจะเอาจานเทใส่นี่
นั่ง
เทใส่นี่หนุ่มนะ
นั่งรถคอยไปเอาเก้าอี้
แม่จานเทใส่
ไม่ใช่ แม่จานไหนเทใส่ จานเสร็จ
เสร็จแล้วสิเนี่ย
สวัสดีพี่น้องกันไหมล่ะ
เอาแบบแล้ว
เก้าอี้บอกว่านางพี่น้องเอ้ยขนาดครอบครัวยังกว่าแมว
เสร็จ
จะกินยัง
บอก
แซ่บไหมอลิสแซ่บบ่ เว้ยอลิสเลยบ่ปากเลย
เอาเสียให้ดีกันอันนี้เสร็จปะ กล้าเสร็จปะ
Après.
อยู่ลองตั้งเลย
มันไม่ต้อง เคยเอาบอก
ตามปาก
โอ้เหี่ยไหลเด้อ บง ดิบง
ไม่ได้ไปเอาอย่างไม่เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ครับปู นี่ตัวอย่างงี้พี่น้องถึกใส
มาล่นอันนี้แซ่บอันนี้ปูนี่เนี่ยหลาย
ปูม่าครับ
ปูนะ
ปูโตเนี่ยเห็นบ่
กุ้งครับคุณน่ะเต็มเลยพี่น้อง อ๋อตัวกินน้ำปลา
เอาดินะ
เออเอาใส่น้ำปลา
ไม่เอาน้ำปลา
เอากินกินนั่งกินดีๆจะให้ตกแตกนะจะให้ตกนะมันเหม็นเด้อ นี่นะครับ
นุ่มย่างจะเอา เนื้อใส่ปูมาอยู่
ครอบครัวพี่น้องเด้อ
กระดาษ ปูด้วยนะ ปูด้วยเอาไป นะ
นี่เป็นแล้วแซ่บๆพี่น้องมื้ออื่นแต่เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอา
เอาปู
ครอบครัวก่อนพี่น้อง
กุ้งบ่
อยากน้ำย่อยก่อน
เอากุ้งบ่ เอาปูเอาเลย เอาปูน้ำมัน
เสียงหูนะ
แม่บอกกระดาษ
เสียงหูความเส้นเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำปลาลง
โลโก้น้ำปลา บอกน้ำปลาแล้ว
น่ะ มึงเดี๋ยว
Oui.
หัว
มีไฟ เหยียบนุ่มๆงับๆปั่นกินอยู่ในร้านอาหารนะพี่น้องเลย นั่นแหละมาแล้วครับ เด้อ
Ah ouais, c'est cherche pas, viens.
พี่น้องใกล้พี่น้องไกลพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ครับ
มาทำไม
นั่งกินดีๆพี่น้องเบิ่งเอาอยู่เยอะ
บุ้งใส่ตะเกียบเลยวัน
เป็นเยอะ
ลูกมึงก็แบบมัน ย่างไง
เบิ่งนู่นเบิ่งจากที่นะเบิ่งไปก่อน
อืม
30โอ้ 12 12 12
อ๋อ นะ ครับคลิปนี้พี่ที่จะฝากไว้สำหรับวันนะครับเด้อปิดแค่มันที่ยาวเกินไปนะครับเนาะ
มันได้ค่ะเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกันคลิปหน้าคลิปต่อไปครับจะกินเจอกันหลังไมค์พี่น้อง
Bah,